ผู้สูงอายุสามารถกู้เงินได้คนละ 30,000 บาท มีเวลาผ่อนคืนถึง 3 ปีโดยไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์คือเป็นผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทย ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพ มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนขอรับเงินกู้ได้ถึงคนละ 30,000 บาทนะครับ ผ่อนคืน 3 ปีไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ไปติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะสแกน QR code สมัครทางออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ QR code ไว้ในคอมเมนต์นี้นะครับ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรศัพท์ 02 354 6100 ต่อ 101 ถึง 102 นะครับ ซึ่งก็ต้องกู้ไปประกอบอาชีพ และมีผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ